บรรยากาศช่วงเช้าที่บ้านดงหล่ายหน้า เป็นพื้นที่ทำการเกษตรของพี่น้องชาวบ้าน ชาวบ้านดงหล่ายหน้า ตำบลเวียง อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย ในพื้นที่จะมีภูเขาเล็กๆ จะมีวิวทิวทัศน์ที่สวยสดงดงาม ตามธรรมชาติ
เออ
ชีวิตในชนบทเป็นชีวิตที่เรียบง่ายและใช้ชีวิตแบบสบายๆ ซึ่งในวันนี้ก็เป็นวันที่มีการเฉลิมฉลอง
โอ้เจ็ดโมง
ตรุษจีนของพี่น้องชาวจีนก็ได้ยินเสียงประทัดในช่วงเช้านี้ก็สร้างบรรยากาศไปอีกในบรรยากาศหนึ่ง พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ทำการเกษตรของพี่น้องชาวบ้านในชนบท การทำการเกษตรปีหนึ่งจะสองครั้งทำให้ผลิตผลทางการเกษตรได้รับผลิตผลได้ดีมากพอสมควรในพื้นที่ทำการเกษตรของบ้านดงหล่ายหน้านี้ น้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศ ไม่ว่าจะเป็นดิน
โอ้
ของชาวพี่น้องเกษตรจะได้ผลถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผลิตผลทางการเกษตรได้สมหวังสมความตั้งใจคิด นี้แหละคือชีวิตของพี่น้องชาวเกษตรกรรม พี่น้องชาวชนบทของบ้านดงหล่ายหน้า อำเภอเวียงป่าเป้า
เออ
จังหวัดเชียงราย